สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด ในช่วงสถานการณ์ของ โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆแบรนด์หลายๆธุรกิจเองเนี่ยก็จะประสบปัญหาเรื่องของงบประมาณการตลาดที่จะต้องถูกลดลงนะครับ เนื่องจากผลกระทบทางธุรกิจมากมายนะฮะ แล้วก็หลายคนเองก็ต้องมีการตัดงบประมาณนะครับ หรือการดูว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงต่อไปดีใช่ไหมฮะ แน่นอนว่าสิ่งที่ตอนนี้หลายๆคนในอุตสาหกรรมเองก็มีการพูดถึงกันเยอะก็คือการลดการใช้โฆษณานะครับในหลายๆสื่อนะครับ แล้วก็มีการปรับแผนการทำแคมเปญต่างๆนะฮะ แล้วก็เป็นผลกระทบที่ต่อเนื่องไปกับพวกบรรดาเอเจนซี่นะครับ ที่ตอนนี้ก็คงจะเริ่มเครียดกันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าลูกค้าเองก็ลดแคมเปญลงไปพอสมควรทีเดียวนะครับ หลายๆอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีปัญหาเลยนะครับว่าเงินเงินหายงานหายกันหมดเลยใช่ไหมครับแต่ทีนี้พอเราพูดเนี่ยมันก็คือพูดในแง่ของแง่แง่ลบซะส่วนใหญ่นะครับ ผมก็เลยพยายามมองว่าเอ๊ะมันเป็นแง่ดีหรือเปล่านะครับ มันเป็นแง่ดีหรือเปล่าโอเค ถ้าเกิดเราพูดถึงแง่ดีเนี่ยนะครับ มันมันก็อาจจะมีบางมุมที่เราคิดได้อยู่นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นแบรนด์เนี่ยนะฮะผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีในการที่เราจะกลับมานะครับ วิเคราะห์แล้วก็ใช้เงินกันอย่างฉลาดมากขึ้น ทำไมนะครับ เพราะผมคิดว่าในบางบางทีในสถานการณ์ปกติเนี่ยนะครับด้วยความที่เราไม่มีข้อจำกัดเท่าไหร่นักเนี่ยแล้วก็ใช้เงินงบประมาณกันอย่างบางทีก็ต้องบางคนต้องเรียกว่าสุรุ่ยสุร่ายกันบ้างเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วเราก็จะมีแบบเหมือนเครื่องมือเยอะใช้กันเยอะเต็มที่ใช่ไหมฮะแต่พอเราอยู่ในโหมดที่เราจะต้องมีความจำกัดมากขึ้นเนี่ยนะครับเมื่อมีข้อจำกัดมากขึ้นเราก็ต้องคิดเยอะขึ้นนะฮะเมื่อคิดเยอะขึ้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะ optimize คือใช้มันคุ้มค่ามากที่สุดหรือการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปเพื่อให้ได้ผลนะครับ ได้ผลใกล้เคียงกับของแผนเก่าอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งพอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเราจะมาทำให้เราเนี่ยนะครับได้กลับมาโฟกัสนะฮะได้กลับมาโฟกัสแล้วก็ได้กลับมาดูว่าอะไรที่ work จริงๆไม่ work จริงๆนะครับไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างผมก็พูดเสมอว่า ในในในสถานการณ์ที่เราชิลๆอะไรเงี้ยนะครับเราอาจจะไม่ได้ค่อยไม่ค่อยคิดเรื่องพวกนี้เท่าไหร่หรอกแต่พอสถานการณ์ที่เราเริ่มตึงเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มคิดว่าอันไหนจำเป็นอันไหนไม่จำเป็นอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำนะครับอันนี้เอาออกไปนะครับแล้ว มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราเรียนรู้ได้ว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราทำกันมาตลอดเนี่ยอาจจะไม่เคย work เลยก็ได้นะครับคือไม่ทำก็ไม่เห็นมีผลอะไรไม่ทำก็อาจจะเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวอย่างเช่นมันอาจจะมีแคมเปญบางแคมเปญที่แต่ก่อนเนี่ยโอ้โหต้องจ้างอินฟลูเอนเซอร์เยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะว่าโอเคมันอาจจะเป็นเหมือนความเชื่อเป็นอะไรบางอย่างไปแต่ตอนนี้พอทำจริงปุ๊บอุ๊ยงบประมาณหมดนะครับแล้วบางคนก็กังวลว่าเอ้ยอินฟลูเอนเซอร์ถ้าใช้ ต้องใช้ทิ้งใช้เยอะๆใช้น้อยๆนี่ไม่คุ้มนะครับก็เลยอ่ะลองเปลี่ยนวิธีตัดออกนะครับไม่ทำแล้วนะฮะเราเปลี่ยนวิธีไปเลยนะครับปรากฏว่าก็ได้ผลเหมือนกัน <laughs> เงี้ยนะฮะก็เลยแบบเอ๊ะถ้างั้นต่อไปก็ไม่ต้องทำแล้วสิใช่ไหมครับก็เลยก็จะเกิดไอเดียขึ้นมาใหม่ เขามีคำพูดวงการวงการพวกธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่าในช่วงสถานการณ์วิกฤตเนี่ยนะครับมันมักนำมาสู่เรื่องของการที่เราคิดค้นอะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับเราคิดค้นวิธีการแก้ปัญหาอะไรบางอย่างขึ้นมา ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามองในแง่ดีของในสถานการณ์แบบนี้นะครับกับวงการ Digital Marketing เนี่ยนะครับซึ่งเรามีเครื่องมือเยอะมากจริงๆคือผมผมพยายามโฟกัสไปกับ Digital Marketing เยอะเพราะว่ามันเป็นยุคที่เรามีเครื่องมือเยอะเหลือเกินนะครับแล้วเราก็ต้องกระจายเงินไปทำนู่นทำนี่กันเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โหมี YouTube Facebook TikTok Twitter นะครับเว็บไซต์อีกนะฮะลง ad หลากหลาย ad มี structure มากมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราอาจจะต้องกลับมาคิดว่าเอ๊ะเราจำเป็นจะต้องวาง structure แบบนี้หรือเปล่านะครับมันอาจจะมีท่ามาตรฐานอยู่ที่เราใช้กันมาช้านานนะครับแต่ตอนนี้เราอาจจะต้องพลิกแพลงดูนะฮะอ่าไม่สามารถใช้กระจายเงินแบบเก่าได้แล้วเราอาจจะต้องมีการหมุนเงินปรับขั้นตอนลดลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดความรู้ใหม่ เกิดวิธีการแบบใหม่นะครับแล้วดีไม่ดีมันอาจจะกลายเป็นทางออกที่คุณสามารถหยิบไปใช้ต่อในอนาคตได้เลยทีเดียวเหมือนกันนะครับ ผมผมได้คุยกับหลายๆคนบอกว่า ในสถานการณ์แบบนี้มันทำให้เราทำงานโดยคิดกันมากขึ้นนะครับแล้วเราก็ ใช้ ใช้ทรัพยากรบางอย่างลดลงโดยที่ตัดออกไปเลยนะครับบางทีก็คิดว่าไม่จำเป็นนะครับ ทรัพยากรที่ว่าบางทีคือเรื่องของคนบางทีคือเรื่องของ production บางทีคือเรื่องของขั้นตอนต่างๆที่เราคิดว่า สมัยก่อนต้องทำแต่ตอนนี้ไม่ต้องทำนะครับแล้วมันก็ทำงานได้ใช่ไหมครับมันก็ทำงานได้มันก็เลย เป็นคำถามที่ดีนะครับอย่างวันก่อนเองก็มีเรื่องแซวๆกันว่า ให้ออกกองเนี่ยมีห้าคนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับบางคนบอกโอ๊ยมันเป็นเป็นเป็นไม่ได้หรอกนะฮะมันทำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจำเป็นต้องทำล่ะ ถ้าคุณจำเป็นต้องทำอ่ะมันทำได้ไงได้บ้างนะครับกับกับห้าคนเนี่ยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเอาจริงๆมันก็ทำได้นะแต่มันอาจจะมีปัญหาเรื่อง quality บ้างมันอาจจะไม่ได้อย่างที่คุณต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็สามารถ เป็นไปได้นะฮะมันก็สามารถเป็นไปได้แต่ว่ามันจะเป็นในแบบไหนก็ต้องไปหาวิธีกันต่อไป ผมว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องใช้วิกฤตให้กลายเป็นโอกาสนะครับเราต้องเราต้องรู้จักมอง แง่ลบและแง่ดีควบคู่กันไป มันจะทำให้เราสามารถเห็น อะไรใหม่ๆขึ้นได้เยอะมากนะฮะ นั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่หยิบมาคุยวันนี้ว่า คิดว่าการเกิดภาวะวิกฤตแบบนี้มันก็สามารถสร้างโอกาสได้เหมือนกันนะครับลองไปทบทวนดูว่าคุณเห็นโอกาสเห็นอะไรดีๆจากสถานการณ์แบบนี้หรือเปล่านะครับมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับคอมเมนต์กันได้หรือจะส่ง message มาคุยกันก็ได้ยินดีเสมอครับนี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดนะฮะ และติดตามกันใน episode หน้านะครับว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกันอีกครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ